สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Protell อีกแล้วครับ และวันนี้เราอยู่คาร์แคร์กันนอกสถานที่เราอยู่กับพี่กิมเล้งครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าครับ สวัสดีครับ ผมนายประพงศ์ปราโมทมุกดานะครับ ชื่อเล่นชื่อกิมเล้งนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ทำธุรกิจคาร์แคร์นะครับ ชื่อร้านชื่อว่า P&P Car Wash ล้างรถพรีเมียม ซึ่งในบริเวณร้านผมนะครับก็จะมีส่วนบริการก็คือ หนึ่งล้างรถ แล้วก็มีห้องบริการนะครับอยู่ทางด้านตรงข้ามนะครับไว้รับรองลูกค้า
อืม อืม
แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือร้านเบเกอรี่นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือร้านซ่อมเครื่องดนตรีนะครับผม
โหเท่ากับว่าในร้านคาร์แคร์ของพี่กิมเล้งเนี่ยมีทั้งการซ่อมเครื่องดนตรีด้วย แล้วก็มีถึงร้านเบเกอรี่ในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห แล้วร้านคาร์แคร์เนี่ยเห็นว่าร้านค่อนข้างใหญ่และแถมมีห้องเคลือบห้องขัด อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยดูได้รับการมาตรฐาน ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยครับทางพี่กิมเล้งเนี่ยได้มีการจัดซื้อแล้วก็สั่งกับทาง Protell ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นทาง Protell เราเป็นการจัดหา แล้วก็เป็นการติดตั้งแล้วก็ดูเป็นของการ process เบื้องต้นต่างๆเนาะอันนี้อยากทราบนิดนึงครับว่าคาร์แคร์ร้านใหญ่ขนาดนี้ค่าใช้บริการเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนค่าบริการของที่ร้านเรานะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม
แล้วร้านคาร์แคร์มาตรฐานขนาดนี้ราคาถูกขนาดนี้ครับเนี่ยเวลาเปิดปิดอยู่ที่กี่โมงครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าร้านเราเนี่ยจะทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ส่วนเวลาเปิดปิดเนี่ยเราจะเปิดเวลา
อืม
แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับผม
และตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยโออยากให้พี่กิมเล้งฝากร้านนิดนึงครับว่าร้าน location อยู่ตรงไหนลูกค้าเวลาสัญจรมาใช้จะได้มาถูกด้วย
อืมโอเคครับ เบื้องต้นคือร้านเราเนี่ยครับจะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ง่ายๆเลยลูกค้าสามารถปักหมุดมาเลยครับ ที่ร้านล้างรถ P&P Car Wash ล้างรถพรีเมียมนะครับ จะอยู่ที่ซอยสยามพัฒนา สิบสี่ ครับผม
ถ้ายังไงร้านคาร์แคร์ได้มาตรฐานแบบนี้ราคาแถมถูกขนาดนี้ และยังมีทั้งร้านเบเกอรี่และร้านซ่อมเครื่องดนตรีในตัวเนี่ยอยากให้พี่ๆชาวสมุทรปราการเนี่ยเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับและสำหรับวันนี้โอกับพี่กิมเล้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ